สวัสดีครับ ผมแบงค์จากทีมงานสยามเว็บไซต์นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานเรื่องของระบบหลังบ้าน แล้วก็ตัวหน้าเว็บไซต์นะครับผมนะเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องของหน้าเว็บไซต์คร่าวๆก่อนนะฮะตัวเว็บไซต์ด้านบนก็คือในส่วนของเมนูนะฮะและส่วนต่อมาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนของแบนเนอร์นะฮะรองลงมาก็จะเป็นส่วนของ about us นะฮะแล้วก็ตรงด้านด้านล่างสุดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Project และ Service นะฮะเมนูก็จะมีทั้ง about us Project Service Contact แล้วก็เลือกภาษาได้นะฮะ Language แล้วก็ในส่วนของหลังบ้านทางที่ทางเราส่งลิงก์ไปให้ ลูกค้าสามารถเข้าตัวหน้าเว็บแล้วก็ slash admin ได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ user password ที่เราส่งไปให้ หรือจะเปลี่ยนที่หลังก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาเปลี่ยนที่ member list นะครับผม แล้วก็กดแก้ไขตรงนี้ได้เลยนะครับผมเอ่อแล้วก็ในส่วนที่เป็น user password ตรงนี้ได้เลยครับ โอเคครับเอ่อแล้วก็วิธีการแก้ไขในส่วนที่เป็นของ content นะฮะ content ก็คือเนื้อหานะครับ จะไม่ใช่ตัวที่เป็น project และ service ตัว project และ service นี้จะมามาแก้ไข product and service นะฮะนี่ฮะนี่ฮะจะอยู่ในนี้ทั้งหมด product และ service ถ้าในส่วนที่เป็นของ about us อย่างนี้ เป็น vision เป็น mission อย่างเงี้ย จะมาอยู่ในส่วนของ content ตรงนี้นะฮะ นี่นะครับผม สไลด์ก็อยู่ในส่วนของ content เหมือนกัน ตรงเมนูตรงนี้เดี๋ยวผมจะเขียนระบุเอาไว้ให้ แล้วก็ทางขวามือนะฮะที่เป็น language ทางลูกค้าสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับเผื่อในกรณีลูกค้ามีหลายภาษามากกว่า สอง ภาษาขึ้นไปนะฮะถ้าต้องการแก้ไขภาษาไทยแล้วกด add content ไทย ถ้าต้องการแก้ไขภาษาอังกฤษก็ add content ภาษาอังกฤษเท่านั้นครับผม นี่นะครับ สามารถเพิ่มได้เลยแล้วก็หรือจะมา edit ตรงนี้ได้เลย พอ edit เสร็จแล้วก็กด save ข้อมูลก็จะมาเปลี่ยนตรงหน้าเว็บ อย่างเช่นผมจะอ่าเดี๋ยวผมลบ Data นี้ออกนะครับจะใส่เป็นเครื่องหมายขีดแล้วกันครับ refresh อ่ะเมื่อสักครู่นี้อ่าโอเคครับไหมครับ ข้อมูล text เมื่อกี้หายไป จากนั้นผมเอา Data เดิมมาวางเอาไว้นะกด save นะครับ ระบบแจ้งเตือน success นะครับ ข้อมูลก็จะปรากฏนะฮะโอเคครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาที่เป็นในส่วนของ Project Service นะฮะ ก็จะมาแก้ไขที่ Product นะฮะตรงนี้ Product and Service ตรงนี้นะถ้าลูกค้าต้องการเลือกวางข้อมูลไว้ตรงไหนนะครับ ให้มาเลือกประเภทก่อนนะกลุ่มที่หนึ่งนะครับผม ตรงนี้จะ fix ให้เลือกอยู่แล้วนะฮะ ก็จะเป็น out project หรือ service กลุ่มที่สองเราก็มาเลือกว่าเราต้องการวางในช่องไหน อย่างเช่นผมจะเอาไว้ใน project นะฮะ ก็เลือก project ส่วนที่สามนะครับ จะเลือกกลุ่มตรงไหน อย่างเช่น private หรือจะเป็นอ่าคอนโดหรือจะเป็น flat อย่างนี้ฮะก็ได้นะครับ อย่างเช่นตรงนี้อ่ะผมก็มาดูก่อนเลย อย่างเช่นผมวางไว้ในคอนโด นะฮะก็เลือกที่คอนโด แล้วก็ใส่สมมุติผมใส่ Data ครบหมดละ อ่าเดี๋ยวผมเลือกผมเลือกเป็น Factory แล้วกันครับ แล้วก็เลือกเป็น Seagate ที่โคราชนะฮะ อ่าแล้วก็ใส่รายละเอียดตรงนี้เข้าไปนะฮะ ข้อมูลก็จะปรากฏอย่างนี้ อย่างเช่นอยู่ในที่หน้า Factory นะครับ แล้วก็ผมเลือกไปที่ Seagate นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ cover หรือ รูปภาพหน้าปกนะฮะ ก็คือในส่วนของตรงนี้เขาว่า image ส่วน image detail ก็คือรายละเอียดรูปที่สามารถใส่ได้มากกว่า หนึ่ง รูป สามารถ add เข้าไปได้เลย แล้วก็เดี๋ยวผมแจ้งทิปอย่างหนึ่งก็คือแนะนำนะฮะรูปภาพควรที่จะเท่ากัน ถ้าจะเอา สามร้อย พิกเซลคูณสามร้อย พิกเซลก็คือแนะนำให้มันเท่ากันทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าจะได้ดูสวยงาม ถ้า หกร้อย คูณสามร้อย ก็คือ หกร้อยคูณสามร้อย เท่ากันทั้งหมดอย่างนี้ครับผม โอเคครับ ในเบื้องต้นมีประมาณนี้ครับผม เดี๋ยววิธีการใช้งาน Text Editor เดี๋ยวผมจะอธิบายอีกรอบหนึ่งนะครับผม แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ